สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ตำบลหนองผือ อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด พอดีผมเห็นเขาประกาศขาย บ้านเนี่ย ผมก็เลยมาซื้อ พื้นที่มันทั้งหมดมันสองงาน ไม่ถึงสองงานดี หนึ่งงานกับเก้าสิบเจ็ดตารางวา อยู่ที่เทศบาลตำบลหนองผือ อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด เขาทำกำแพงทำรั้วอะไรไว้แล้ว แล้วก็มีบ้านอยู่ เนี่ยบ้านอย่างที่เห็นเนี่ย มีห้องนอนอยู่ห้องหนึ่ง ก็ไม่เชิงบ้านหรอก เพราะว่าเมื่อก่อนเขาทำเป็น ร้านค้า แล้วก็ ร้านเกม ให้เด็กมาเล่น พอดีช่วงหลังมาเกมมัน มีมือถือ เขาก็เลยเลิกลาไป ของก็ หยุดขายไป ก็เลยเหลือทิ้งไว้ ที่ครับนี่ แล้วก็ ที่เปล่า แต่มันรกไปหน่อยผมกำลังให้เขาเคลียร์ เนี่ยพวกเศษพวกอะไรอย่างเงี้ย เอาเหลือไว้เฉพาะต้นไม้ ตรงนู้นก็ น่าจะรื้อทิ้งอะเพราะผมไม่ชอบบ้านแบบนี้ กำลังคุยกับช่างอยู่ แต่ผมชอบตรงนี้มีต้นกระท้อนมีต้นมะม่วงดูดิ กำลังออกลูกดกมากเลย แต่ไม่รู้เขาปลูกมะม่วงอะไรนะ แต่รู้ว่ามันมีลูกเยอะมาก แล้วก็จะมีต้นนู้นก็กำลังออกดอก มีต้นมะพร้าว แล้วก็ต้นไม้เล็กๆอะโวคาโด อะไรที่เขาปลูกไว้ มันอยู่ติดถนนสองด้านเลย เนี่ย ลงไปทางนี้ก็ เป็นเทศบาล ตำบลหนองผือ อยู่ตรงสี่แยกพอดี ทางนี้ก็ไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ทางนี้ก็ไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ส่วนทางนี้ก็เข้าอำเภอจตุรพักตรพิมาน สามกิโล ปั่นจักรยานไปถึง ตรงนี้เป็นสี่แยก ที่มันจะยาวติดถนนไปเงี้ย น่าจะ สี่สิบห้าสิบ เมตร ผมเห็นพื้นที่มัน อยู่ในหมู่บ้านด้วย ติดถนน ผมก็เลยตัดสินใจซื้อไว้ ก็ว่าจะ เนี่ยว่าจะรื้อให้เขารื้อตรงนี้ทิ้ง แล้วก็ปรับพื้นที่ใหม่ แต่งใหม่ให้มันสวยๆ ว่าจะแบ่งโฉนดออกเป็นสองใบด้วย แล้วที่มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเท่ากันพอดีเลย ปลูกต้นไม้น่าจะสวยมาก แล้วผมจะขายครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ทำออฟฟิศสำนักงาน สวัสดีครับ